ครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่ง วันนี้ก็ยังอยู่ที่เมืองอีกเหมือนเดิมครับ บ้านพี่ชาย ยังไม่ได้กลับเลยครับ โอ้ ถอนหน่อย วันพักผ่อนเต็มที่เลยครับ พักผ่อนจนลืมกลับบ้าน
ដេកប៉ុន្មានชั่วโมง
4 ชั่วโมง ទិញឈាមថ្លៃ អីស្គាល់ទេ តាមរានខាត្រីដែលយើងធ្វើការ ដែលទិញក្ដើមមាន เดี๋ยวให้ดูปลาที่ได้เมื่อคืนนะครับ นี่ โอ้ นี่ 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 เมือก ตอนกลางคืนทำไมมันเหมือนตัวใหญ่เลยล่ะ นี่ครับ ให้ดูปลาอะไร นี่ ปลาลายทหาร <laughs> ลายทหาร วะ ឈាមមិន ឈាមអុយមានទេ ឈាមមិនក៏បាន
បានឈាមមក
โห วันนี้เมื่อคืนได้ตัวใหญ่ครับ โอ้ โอ้ อากาศดีมาก นอนนี่ครับเมื่อคืน คืนหนึ่ง วันนี้ก็จะไปต่อครับ ยังไม่ได้กลับครับ ไปหาปลาต่อครับ បាញ់ลูกดอกមកត្រង់ យកបាញ់ត្រង់ យកបាញ់ បាញ់អីមិនត្រូវ งง ยิงอะไรไม่ถูกเลย ยิงปลา หรือปลามันตัวเล็ก ดัดลูกดอก ดัดបាន បាញ់មក ដាក់ស្ដេបាញ់ត្រូវ ยิงปลาเมื่อคืนยิงไม่ถูกครับ โอ้ ដាក់ក្លឺเลย ត្រូវឈើនេះហើយ បុយ
ញ៉ាងឡើងបាទ
វាមានลูกดอกอีกอันหนึ่งที่ซื้อมา เปรียบเทียบเนี่ย แต่นี่ ซื้อลูกดอกมาอีกอันอยู่ไหน นี่ โอ้ อันนี้น่าจะดีกว่า ไอ้ใช่ ยิงไกลๆ ดู นี่อันลูกดอกนะ ฮะ តែបាញ់ចេះចំ បើបាញ់អានេះ ហ៎
មើលខាង មើលរាង
ដាក់អានេះ
មើលចំចេះចំ
នេះនៅតែស្នំ ทะลุเลยมั้งนี่
ត្រីត្រីធំ
បាទ ត្រូវតពូ
ក្លៀក ក្លៀកណាឡើង ស៊ូស៊ី
នោះដកវាដេញ អានេះទិញថ្មី เอ็งเล็งตรายังไง เล็งตรงไหน
เล็งចុះទៅ ចុះត្រង់ក្រោមទៅ
บ่
เล็งឡើងត្រង់លើ ទៅចុះ
វាត្រង់ហើយបាញ់ត្រង់ត្រង់
ទិញសិលមាន គិតថា ไอ้ពីល្ងាចមិនยอมสั่งទៀត
ខ្ញុំមិនមានទេ
ឲ្យគាត់ទិញឲ្យ
នោះ អាជាមួយនេះហើយ ទីไอ้เตรียมมาทอง ถ้าให้เขาไอ้เป็นร้อย ไอ้ไปอยู่ ต้องไปซื้อเองที่เมือง បងមីនគេថាเดี๋ยวตามไป กินคุยไอ้เกิด ไอ้สั่งจะเอาเลย
ណាត្រីមានទិញឈាមតា
ตามร้านไอ้ขายหมูนั่นแหละ
เนี่ยร้านขายของត្រេះមានเอง
ណាត្រា
ឥឡូវสี่แยกទៅ
ก็ต้องไปถามดู ต้องขี่มอไซค์ ต้องไอ้ในชู ต้องបងធ្វើស៊ី
ធ្វើអី
អូ បងធ្វើស៊ី ថានិយាយហូបប្តី
ไม่ได้มันจบ
ล็อกตู้សិន ដាក់ចុះសិន នោះហើយ
ฮะ
ដានអាត់ទៅเลย อ๋อ អ្នកមកដកវ៉ា
ណា មែនទៅហើយស៊ី
ត្រូវហើយ คนละดอกหรือเปล่า ถูกแล้ว
ប្រាប់ថាអូយទៅ បាក់កាយទេ ปุ่นមកងាត់ទេលើយ
ណែដាក់ เหมือนกัน ได้เนี่ย
បងមីន
ឆ្ងាយជាងតែក៏
តែវាញាក់បាន
ក៏เลยថា
ញាក់เลย
ไอ้បានច្រើន ไอ้បានច្រើន ពេញไอ้กล่องโฟมនោះហើយ មីថា ប្រហែលទេ ไอ้ទៅតាមទៅ ไอ้ទៅមុនណា
ពុនគេធ្វើការ
ចៅពុនគេធ្វើការ
យ៉ា ប្តីរកស៊ី
តែមែនថាប្តីរកស៊ីមកក៏ព្លាឆេង ตู้เย็นก็យកឲ្យម៉ែខ្លួនឯងទេណា អាផប្តីទៅរកស៊ីក៏មិនឲ្យទៅទេណា ไอ้มันเข้าได้ยัง
โอ้
เข้าไป
មានត្រេះ ต้องមានត្រេះ
បងមុតគេថា แล้วทำไมไม่บอกพี่ตั้งแต่เมื่อตอนเย็น គេថា ไอ้เมื่อวานน่ะมี เมื่อวานมีทั้งสองถุง រៀនទៅនង រៀនទុកទៅនេះ អេមចង់ចូលរៀនទៅនង មុតទៅទៅជា
ครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ចូលជា
ไอ้ถอดเหมือนได้ ถอดเหมือนลงตู้เย็น
โจเลยเห็น อี เป็นโจแล้ว